ครับวันนี้ผมมาดูอีกกอหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือไผ่เลี้ยงนะครับผมที่ผม ไผ่เลี้ยงหรือไผ่สร้างไผ่นะครับ ที่ผมเอาปลูกไว้ในไร่นะครับ นี่ก็กอค่อนข้างสูงขึ้นไปทีเดียวนะครับ แต่ไผ่เลี้ยงนี่จะยากกว่าไผ่ซางมนเนี่ยนะครับ เวลาเจอลมแรงๆเพราะด้วยความที่ กิ่งของมันเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ เนี่ยครับลำของมันเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ เวลาโดนลมอะไรเนี่ยมันจะเอ็น แล้วก็หักง่ายมาก นี่กอนี้มันก็จะเอ็นตามลมตลอดเลยนะครับ ด้วยความที่ใบมันเยอะด้วย เวลาโดนลม เวลาช่วงที่ฝนมันตก แล้วทำให้อ่า น้ำหนักกอของมันเนี่ยเยอะ แล้วมันยิ่งโดนลมพัดโดนอะไรด้วยเนี่ยบางที ใบพวกนี้มันแทบจะลงมาแตะดินเลยนะครับ ช่วงที่ลมแรงๆ นี่ก็เป็นหน่อใหม่ที่ขึ้นมานะครับนี่ หน่อพวกนี้ขึ้นมาตอนที่ผมเริ่มมาลดน้ำหมดเลยนะครับ ยิ่งไผ่เลี้ยงนี่ด้วยความของ ด้วยความที่ใบของมันเนี่ยหนามากนะครับ ทรงกอของมันเนี่ยค่อนข้างเป็นพุ่มแล้วก็ทึบหนากว่าไผ่ซางมนเยอะเลยนะครับ เวลาฝนมันตกลงมาเนี่ยมันเลยจะแทบไม่ถึงโคนกอเลยนะครับ โคนกอนี่มันจะแห้งมากเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าเวลาฝนตกแล้วด้วยความที่รอบๆมันชื้นเนี่ยไผ่มันจะโตดี แต่กลายเป็นว่าหน่อไผ่นี่แห้งหมดเลยนะครับ นี่ครับไผ่เลี้ยงนี่ผมปลูกไว้ประมาณสี่กอนะครับผม แต่ผมก็คอยแต่งกิ่งมันตลอดนะครับช่วงแรกๆเพราะมันเป็น ไผ่ที่กิ่งแขนงเนี่ยเยอะเยอะกว่าซางมนมากเลยนะครับ กิ่งของมัน ผมก็เลยแต่งให้มันโล่งๆเอาไว้มานั่งหลบแดดหลบฝนได้ดีเลยนะครับ ตัวไผ่เลี้ยงนี่ ถ้าจะปลูกเพื่อเป็นร่ม ไว้หลบแดดอะไรเนี่ย ผมว่าตัวไผ่เลี้ยงเนี่ยโอเคกว่า โอเคกว่าตัวไผ่ซางมนตัวนู้นนะครับ นี่แหละเพราะด้วยความที่ทรงพุ่มของมันเนี่ยทึบ แล้วก็ให้ร่มเงาได้มากเลยนะครับ ในช่วงเที่ยง ถือว่าเย็นเลยนะครับ เวลานั่งหลบแดดช่วงเที่ยงเลยเนี่ย นี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงอีกกอหนึ่งนะครับไผ่เลี้ยงหรือไผ่สร้างไผ่ ตรงนู้นเป็นยอดมะพร้าวนะครับนี่คือยอดไผ่นะครับนี่นะครับจะเห็นว่ามันสูสีกันแล้วนะครับระยะเวลาประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีสามเดือน นี่ครับช่วงลมแรงๆนะครับ นี่นะครับ ช่วงลมแรงๆครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยฮะ มันเลยทำให้ยอดไผ่บางส่วนเนี่ยหักลงมานะครับ นู้นเป็นยอดของไผ่ซางบนนะครับที่มันเสี่ยงเวลาลมแรงๆนี่มันเสี่ยงที่จะหักลงมามากเลยครับ ทำให้ช่วงแรกๆที่ กอของมันยังไม่ใหญ่มันเลยโตช้ามากเลยนะครับ นี่จะเป็นโคนกอของไผ่เลี้ยงนะครับดู ดูนะครับ ด้านขวาเนี่ยมันจะเหมือนเปิดโล่งเลยนะครับเพราะมันโดนลมพัดอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วลำไผ่เนี่ยมันก็จะเอ็น เอ็นตามลมไปหมดเลยครับนี่นะดู แต่ด้วยความที่ผมปลูกมาประมาณปีหนึ่งนะครับ ความทึบของกอความหนาของกอเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับมันเลยช่วยพยุงกันไว้นะครับ ถ้ามันเป็นช่วงแรกๆนี่ลมแบบนี้นี่หักหมดแล้วนะครับยอดของมัน นี่หน่อที่แทงขึ้นมานะครับ ช่วงที่ผมรดน้ำนะครับไม่ใช่ที่มันที่มันแทงขึ้นมาตอนฝนตกนะครับ นี่คือหน่อเก่าๆนะครับนี่นะครับ เน่าแล้วแห้งแล้วนี่เป็นหน่อที่แห้งไปนะครับช่วงที่ผมคิดว่าฝนมันตกแล้วไม่ต้องรดน้ำ ส่วนหน่อพวกนี้แทงมาตอนที่ มันรดน้ำให้มันนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะตัดกลางกอออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มันเข้าไป จัดการได้สะดวกขึ้นในอนาคตนะครับ นี่นะครับความทึบอันนี้ของก็คือไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงหรือไผ่สร้างไผ่ พามาดูอีกกอหนึ่งนะครับกอนี้เป็น นี่ครับดูลักษณะผมชอบสีมันมากเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือไผ่ข้าวหลามนะครับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะฮะ กอนี้ผมก็เพิ่งแต่งกิ่งแล้วก็สางไปนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ถือว่าโตช้าโตช้าเหมือนกันนะครับเพราะพวกนี้ก็ซื้อมาช่วงระยะเวลาประมาณปีหนึ่งนะครับยังลำเล็กๆอยู่เลย นี่นะฮะ แต่ก็คือ ตัวไผ่ข้าวหลามนี่ คายหรือขนของมันอันนี้คันนะครับ ถือว่าคันมากเลย ตอนที่ผมมาแต่งกิ่งแล้วก็ทำกอมันเนี่ย มันทิ่มติดอยู่ตามเสื้อผ้าตามแขน จนคันเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็อีกตัวอันนี้ผมซื้อมาปลูกแค่กอเดียวนะครับไผ่ข้าวหลามกาบแดง เพราะตอนแรกอะผมยังไม่มั่นใจว่าจะเอามันมาใช้งานทำอะไรก็เลยคิดว่า จะเผื่อไว้สำหรับเผาข้าวหลามเล่นในไร่เฉยๆนะครับก็เลยปลูกไว้แค่กอเดียว ส่วนนี้ก็คือกิ่งไผ่นะครับที่พ่อผมแต่งออกมาเอาไว้ ก็คือมันรกนะครับด้วยความที่เป็นกอ บางกอที่มันรกมากๆก็จะแต่งออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ มันคือเหตุผลแรกที่ผมเลือกซื้อต้นไผ่เอามาใช้ในไร่เลยนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมมาอยู่ไร่ใหม่ๆเนี่ยด้วยความที่พื้นที่มันโล่งนะครับมีแต่ต้นมะพร้าว อ่าผมเองใช้คำว่ามันไม่มีไม้พื้นฐานสำหรับที่จะเอามาใช้ ทำนู่นทำนี่นะครับการทำนู่นทำนี่คืออะไรอย่างเช่นพวกอ่า เวลาปลูกผักนะครับปลูกผักแล้วทำค้างผักทำอะไรพวกนี้เนี่ย ในไร่นี่ผมไม่มีไม้อะไรให้ตัดเลยนะครับนอกจากทางมะพร้าวแห้งๆซึ่งทางมะพร้าวแห้งๆเนี่ยมันค่อนข้างมีอายุการใช้งานของมันนะครับ มันก็จะใช้งานได้แป๊บเดียวแล้วก็ผุผมก็เลยเลือกเอาไผ่เนี่ยมาปลูกเพราะผมคิดว่า มันน่าจะตัดออกมาใช้งานได้เร็วที่สุดนะครับเอามาทำค้างผัก ทำเสาไฟชั่วคราวทำเสารั้วเพื่อขึงตะข่ายปักนู่นปักนี่นะครับผมถือว่ามัน เอามาใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับ นี่นะครับแล้วมันก็ เวลาหลังจะปลูกไปแล้วเนี่ยมันทำให้เราจัดการแล้วก็เอามันมาใช้งานเนี่ยได้ไวนะครับ ที่เห็นรกๆอยู่นี้ก็คือพ่อผมลากมาวางกองไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เคลียร์ออก กองนี้ที่เห็นก็คืออ่าเป็นไผ่ ไผ่หกนะครับ ไผ่หกยักษ์นะครับตามชื่อมันที่ผมซื้อมา นี่ก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ แต่กอของมันนี่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่า มันจะเป็น ทรงของไผ่ใช้ลำที่ ที่ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเห็น ตัวกอของมันนี่ก็ยัง ลำของมันนี่ยังค่อนข้างเอ็นอยู่นะครับยังไม่ค่อยเป็นลำที่ตรงขึ้นมาเท่าไหร่ นี่นะครับแล้วก็ ขนหรือคายของมันเนี่ยตัวนี้ก็คันเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัส ตอนไปจับๆนี่จะเห็นว่ามันนุ่มมากเลยนะครับนุ่มกว่าไผ่ซางมนเลยแต่พอโดนไปแล้วเนี่ยค่อนข้างคันเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำของมันที่งอกแทงขึ้นมาใหม่ๆนอนใหม่ก็จะเป็นสีค้ำๆหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูระยะยาวนะครับว่า มันจะไปได้แค่ไหนนะครับแต่นอหลังๆที่มันแทงขึ้นมาก็เริ่มดิ่งลำขึ้นไปตรงแล้วนะครับไม่เหมือนช่วงแรกๆลำแรกๆนี่จะค่อนข้างเอ็น แล้วก็พวกกิ่งแขนงของมันนี่ค่อนข้างแข็งมากเลยทีเดียวนะครับตอนแต่งกิ่งนี่ แข็งกว่าไผ่ตัวอื่นมากเลยนะครับ นี่ครับพวกนี้เดี๋ยวพอมันแตกกิ่งแขนงออกมาตอนแต่งกิ่งทำกิ่งนี่สางกอนี่ จะค่อนข้างยากกว่าไผ่ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ตัวสุดท้ายนะครับที่น่าจะเหลืออยู่ในไร่ของผมก็คือเอ่อไผ่ลวกดำนะครับ นี่ครับลักษณะกองมันเป็นอย่างนี้ที่ผมซื้อมา ตอนแรกก็คือชื่อมันเรียกว่าไผ่ลวกดำเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมอยากแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆหรือท่านใดที่คิดจะซื้อพันธุ์ไผ่นะครับ ผมอยากให้ลองศึกษาข้อมูลกันดูให้ดีนะครับว่า เพราะว่าไผ่บางตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเห็นลักษณะกอมันนะครับ มันแตกคล้ายๆกอตะไคร้เลยนะครับมัน ลำของมันเนี่ยจะไม่ดิ่งขึ้นไปนะครับมันจะไม่ดิ่งตรงเลยนะครับพอหน่อมันแทงดินขึ้นมาแล้วมันก็จะเอ็นแล้วก็โค้งลงมานะครับแล้วลักษณะของโคนกอไผ่ลวกดำนี่จะ ค่อนข้างรกแล้วก็ทึบมากเลยนะครับต้องแต่งกิ่งบ่อยมากเลยนะครับ นี่ครับดูกอนะครับที่เห็นโคนมันโล่งๆนี่คือผมเอากรรไกร กรรไกรตัดหญ้านะครับเล็มมันเพื่อให้โคนมันโล่งนะครับไม่งั้นมันจะรกมาก นี่คือพันธุ์ไผ่ที่ผมซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่า อ่า ตัวกอของมันเนี่ยโตขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะพันธุ์หรือว่าเป็นเพราะว่าพื้นที่ที่ผมปลูกนี่นะครับดูนะครับนี่คือลักษณะของกอไผ่ลวกดำนะครับ แล้วก็หน่อมันที่หน่อมันเวลาแทงขึ้นมา มันแทบจะไม่เป็นลำขึ้นไปเลยนะครับมันจะโค้งหักลงมาตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ เรียกว่ามันค่อนข้างเป็นพุ่มนะฮะ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกอไผ่ที่ ลำของมันเนี่ยพร้อมจะตัดเอาไปใช้งานนะครับ นี่นะครับมันจะโค้งมาเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาโละลำออกมาเนี่ยลำของมันจะเป็น ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับ แทบจะเอาไปใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับลักษณะที่โคนกอของมัน จะค่อนข้างทึบแล้วก็รกมากเลยทีเดียวนะครับ ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการที่ผมพาเดินชมไผ่ที่ผมเอามาปลูกในไร่ กับระยะเวลาประมาณหนึ่งปีสามเดือนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะหา ตัวไผ่ซางบนเนี่ยมาปลูกเพิ่มอีกนะครับแล้วก็อาจจะเป็น ไผ่ชนิดอื่นๆด้วยนะครับเอามาลองปลูกดูแต่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆว่าใครที่คิดว่า ใครที่คิดกำลังอยากจะหาไผ่มาปลูกหรือหาพันธุ์ไผ่มาปลูก ผมอยากให้ลอง ศึกษาจากผู้ขายให้ดีก่อนนะครับแล้วก็พยายามหาข้อมูลหาแหล่งจำหน่ายที่มันได้พันธุ์ที่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับเพราะว่าต้นไม้กว่ามันจะโตนี่มันค่อนข้างใช้ระยะเวลาทีเดียวของผมผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยก็มีหลายสิบกอที่ผมโละทิ้งไปแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่า พอปลูกออกมาเนี่ย กอไผ่ของมันเนี่ยค่อนข้างรกมากทีเดียวแล้วก็ไม่น่าจะ ให้ประโยชน์อะไรได้ในอนาคตนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างกินกินพื้นที่ทีเดียวและที่สำคัญคือระยะเวลาหนึ่งปีผมถือว่ามัน มันเป็นการเสียเวลามากนะครับสำหรับคนที่ มีทุนเริ่มต้นค่อนข้างจำกัดแบบผมในการที่จะไปซื้อหาพันธุ์ไผ่มาปลูกนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลไผ่ผมก็อยาก อยากลองให้ลองศึกษากันให้ดีก่อนนะครับเวลาปลูกมาแล้ว มันจะได้โตขึ้นมาถูกใจเราอย่างที่เรา ชอบใจนะครับผมได้เห็นความสวยงามได้เห็นมันเติบโต ไปในแนวทางที่เราต้องการนะครับผม ครับแล้วผมก็ขอจบการพาเดินชม ต้นไผ่ในไร่นะครับอายุประมาณหนึ่งปีสามเดือนที่ผมได้ปลูกมานะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากลองหา ไผ่มาปลูกในไร่ให้ลองศึกษาข้อมูลกันให้ดีนิดนึงนะครับก่อนที่ปลูกจะได้ จะได้ซื้อหาแล้วก็ได้ไผ่ที่พันธุ์ดีๆมาปลูกกันไว้ใช้งานนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบการพาเดิน ทัวร์เดินชมต้นไผ่ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ